สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูส้มนะคะจากสถาบัน EDU SIAM ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะทราบไหมคะว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีวันอะไรบ้าง 1. วันมาฆบูชา 2. วันวิสาขบูชาและ 3. วันอาสาฬหบูชาวันนี้เราจะมาดูกันว่าวันดังกล่าวนี้มีที่มาและมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปพบกับเนื้อหากันเลยค่ะ มาฆบูชารู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดน่าอัศจรรย์ พระอรหันต์มาทำบุญกัน1,250 องค์ ค่ะจากเนื้อหาของเพลงดังกล่าวที่คุณครูส้มได้ ออกท่าทางไปนะคะคือกล่าวถึงวันมาฆบูชานั่นเองนะคะวันมาฆบูชาตรงกับวันอะไรตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3ค่ะมาดูกันสิคะว่าเป็นมายังไงวันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสงฆ์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายถึง 1,250 รูปโดยในวันดังกล่าวจึงเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตนะคะค่ะและในวันดังกล่าวนั่นเองพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรม โอวาทปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์คืออะไรโอวาทปาติโมกข์คือหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ค่ะมาดูวันวิสาขบูชานะคะวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6นั่นเองนะคะวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเองนะคะประสูติคืออะไรเป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านทรงได้ถือกำเนิดบนโลกนะคะตรัสรู้คืออะไรตรัสรู้คือวันที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงรู้แจ้งเห็นจริงในหลักธรรมคำสอนนะคะและคำสุดท้ายปรินิพพานคือท่านได้เสียชีวิตไปนั่นเองนะคะค่ะต่อมาเป็นวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8นั่นเองนะคะวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงแสดงธรรมเทศนาครั้งแรกคือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่นเองนะคะโดยแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5โดยหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5คือท่านโกณฑัญญะนะคะท่านได้เกิดดวงตาเห็นธรรมในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจึงขอบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานั่นเองทำให้วันนี้เกิดพระรัตนตรัยครบ3องค์นะคะโดยมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองค่ะ ค่ะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้นะคะพุทธศาสนิกชนควรไปทำบุญตักบาตรที่วัดในตอนเช้านะคะและก็เข้าวัดฟังธรรมนั่นเองนะคะและส่วนในตอนเย็นเราก็ต้องไปเวียนเทียนที่วัดนั่นเองนะคะ ค่ะพบกับสาระน่ารู้ได้ใหม่ใน EDU4D วันนี้ครูส้มขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ